มันมันแทบจะเหมือนกันเลยอะ ดูจากภายนอกนะแต่ว่าอ๋อไหนไม่รู้ เดี๋ยวรอมาไทยลองคันนี้นานๆเจอทีนะตัวเนี้ย ค่อยเจอมันที่ทีวาทับซีเนี้ย ด้วยกัน อันไหนตัวเนี้ย สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับคลิปนี้ก็อยู่กันที่อู่ช่างดอนบ้านโป่ง เดี๋ยวเราจะมาชมคู่นี้กันทุกคน ฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อยครับอันนี้ก็ เอฟ แอล แปด เจ ใช่ปะ อ้าว หนึ่ง เจ ว่ะเฮ้ย สองร้อยยี่ไงเนี่ย เอฟ แอล หนึ่ง เจ สองร้อยยี่ไงวะ ไม่กล้าครับอันนี้คัสซีไม่กล้า โอ้ชัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวสรุปว่ามันรหัสอะไรวะ เอฟ แอล หนึ่ง เจ เครื่องอะไรเนี่ย มัน เจ โอ แปด อี หรือว่า แปด ซี วะ อีตันซะด้วย
อืม อีตันเดิมๆ
อ้าวเฮ้ยสรุปว่าคันนี้มันรุ่นอะไรวะเนี่ย
เอฟ แอล หนึ่ง เจ
อืมเครื่องอะไรเนี่ย คอนโซลหน้าไอ้นับนับปัดเป็นสีดำนะ ดูเครื่องดิ ฝาโนกหรือว่าฝาแบน อ๋อ เจ โอ แปด ซี ครับทุกคน เจ โอ แปด ซี เทอร์โบอินเตอร์เดี๋ยวดูฝั่ง ไอ ดี กันว่า ดูปั๊มกันดีกว่า ปั๊มเล็กปั๊มใหญ่ มองไม่เห็นไป มันอยู่มืดอ่ะ มันอยู่ลึก ก็ ดูกันตาม เนื้อผ้าก็แล้วกันครับ นี่ฮะ ฮีโน่ไม่กล้าจัดการ แต่งหน้าทาปากดัดแปลงภายนอกใหม่ให้กลายเป็นสองร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่ใช่ดิให้กลายเป็นแบบโฉมซีรีส์อ่ะเออเพราะว่าซีรีส์ห้าร้อยกับเมกาเนี่ย พื้นฐานเนี่ยมันก็มาจากพื้นฐานเดียวกันมันก็เอาจริงๆเปลี่ยนแปลงไม่มากหรอกนะ มันมันแทบจะเหมือนกันเลยอะ ดูจากภายนอกนะแต่ว่าเมกากับไอซีรีส์เนี่ยคือมันจะอัปเกรดจาก เครื่องปั๊มสายเป็นเครื่องคอมไง นะ ก็เรามาดูคันนี้ก่อนคันนี้ก็จะเป็นสิบล้อเพลาเดียวนะครับเป็นกระบะเหล็กสามเสาอันนี้ก็จะทำสีเหลืองนะ จะเป็นสีเหลืองแบบ เหลืองอะไรวะเหลืองเหลืองสดเหลืองเหลืองเหลืองมุกทองไหม
เหลืองกระปูน
<laughs> เนี่ย ก็อันนี้งานจากอู่ช่างดอนนะครับอู่ช่างดอนบ้านโป่ง นี่ไหม แหวนครอบน็อตครับ เป็นเลสนะกระทะล้อชุบโครเมียม บันไดสองชั้นมั้งเนี่ยสองขั้นอ่า ปิดโชน่องนะครับ กันชนโอ้กันชนนี่กันชนเลสด้วย ขากระจก กระจังหน้าครับกระจังหน้าโครเมียมโลโก้ฮีโน่นูน โลโก้ห้าร้อย โอ้กระจกด้าน ขวาครับนี่
โอ้โหอย่างเต่าข้าวหลามตัดเอ้ยใบโพ
อืม อืม
ดีเคโคโคนัท ไปเก็บจับยา
คันนี้เดี๋ยวผมว่าจะรอให้เขาเสร็จก่อนเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาไทยหลอม เพราะว่าคันนี้มองยังไม่สมบูรณ์ดีเดี๋ยวรอวันออกอะออกวันไหนไม่รู้ เดี๋ยวรอมาไทยหลอมคันนี้นานๆเจอทีนะตัวเนี้ย ค่อยเจอมันที่ที่ว่าทำสีเนี้ย
นายักษ์
จริง
เฮ้ยอย่างนี้นายักษ์
นายยักษ์ ตัว เอส แปด นะ โอ้โห หาได้มันเดี๋ยวนี้ นี่ครับ โอ้สวยจริงนะ งามเลยคันนี้ นานๆจะเจอครับที่ว่าตอนนี้นะ ที่ว่าเป็นโฉม ซีรีส์เนี่ยโฉมเมกาเนี่ยเอามาทำอย่างเงี้ยเออโอเคเลยใช้ได้เลย สวยมากครับดุมเหลือง ล้อชุบโครเมียม
นี่
อันนี้เปิดข้างได้นะ อ๋อนี่มีมุกด้วยเนี่ยเป็นเหลืองมุกนะ คล้ายเหลืองมุก เวลาท้อก็แดดได้เห็นเลย ไฟท้ายนี่ก็เป็นไฟท้ายแบบ standard ท้ายนี่ก็เลี่ยมเนี่ยสวย เอ้าไหนๆก็ไหนถ่ายไปเลยก็แล้วกันทุกคนนี่ครับมาดูคันนี้กัน ก็ ดูกันคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเราถ่ายรอบหนึ่ง
โอ้ดำด้วยนี่ว่า
อืมตามมะพร้าวคันเนี้ย รถแถวดำเนินนะ
อืมอืม
วันนั้นเจอเจ้าของอยู่คนเขาว่าแถวดำเนินอะ
เห็น
ดำดำ คันนี้เครื่องเราก็หามั้ง แต่ว่าสวยนะคันนี้ นานๆเจอถามบางทีอยากเห็นมานานแล้วตัวเนี้ย ขอกสวยเลยประมาณสี่เมตรยี่แต่มั้งเนี่ย ได้ไหม หรือว่าสี่เมตร
สี่
สี่ เออนะได้อยู่ แต่ว่าช่วงรอมันก็ช่วงรอมันก็
เนี่ยหนึ่งเมตร
อ่า
สอง
อ่า
สามสามเมตรเก้าป่ะ
อุ้ยสมัยเก่าเหรอ
สามเมตรเก้าหรือสี่นั่นแหละ
แต่ว่าอันนี้เป็นสีบอลนะสีบอลกากเพชรสวยมากทุกคน แวบเลยอะ
อ๋อสี่เต็มเออเนี่ย ลืมดู
ล็อกอยู่ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน
เออสี่เต็มมาแล้วเนี่ยสี่ล็อกล็อกละเมตร
ทีหลัง อืม
ยังไม่
โอ้โห
เส้น นี่ยังยังใหม่ๆเลยยัง
อืมเขาเปลี่ยนจากใหม่อะ
ยังสัมผัสถนนไหมฮะ
เรามาดูคัสซีกันครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นอะไร คือทีแรกเนี่ยเราดูไว้หนหนึ่งแล้วว่า ตอนที่กำลังทำเนี่ยคันนี้ก็จะเป็นรหัส เอฟ ดี สาม เอส นะครับ เอฟ ดี สาม เอส ตัวหัวคัสซีเนี่ยไอตัวหัวเก่งเนี่ยก็ ไอตัวเพลท เพลทรุ่นเนี่ยก็จะเป็นรุ่น เอฟ ดี สาม เอส เหมือนกันก็จะเป็นเครื่อง Hino เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าปั๊มสายเครื่อง เอ็น เอ นะครับหกสูบ ตัวนี้เนี่ยตัวตัวแรงแล้วก็ตัวทนเลยถือว่าทนนะใช้งานโอเคเลย นี่ อันนี้คือรถห้าง รถไม่ใช่ดิ เออรถห้างแหละรถห้างจากญี่ปุ่นนะครับก็เป็นหกล้อหกล้ออย่างนี้นะก็เป็นหกแคปนะครับ เรามาดูกัน นี่ เพจปิดโชนน่องนะครับ สีสวยมากทุกคน
น่าจะเกล็ดแท้ปะอันเนี้ย อันเนี้ยเป็นเกล็ดแท้มา
อืม แท้ปะ
อันเนี้ยแท้แต่ว่า
ไทยญี่ปุ่น กันชนครับ ขากระจกด้านซ้ายนะเนี่ย
เฮ้ย
มันคลีนดีนะ มันคลีนดี เนี่ยกระทะล้อชุบโครเมียมครับอันนี้ก็มากับยางเรเดียน อันนี้ก็จะเป็น Maxxis เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า อันนี้ก็จะเป็นชุดถังลมนะครับอันนี้น่าจะเป็นชุดถังลมแบบ น่าจะมาเดิมญี่ปุ่นมั้งเนี่ย คาดว่าน่าใช่ครับ ก็จะมารูปทรงนี้นะ ท่อตัว S นะท่อตัว S ท่อแตนเลสนะครับ
อะไรนะ
ช่างติ๊ก header อ่าเสียงไออยากได้ยินเสียงเลยเสียงเป็นยังไง อันนี้เป็นเอ่อรอยที่ติ๊กเกอร์ลอกออกเอ้ยไม่ใช่ดิน่าจะเป็นแบบ
สี่เก้า
อ่าสี่เก้ารอยสี่เก้า
เป็นสี่ที่ว่าพ้นพ้น
<laughs> หมดกันอันนี้ก็ราวข้าง
อ๋อของช่างติ๊ก
ราวข้างแบบญี่ปุ่นนะสองชั้น นะครับ เผาหลังนี่นี่ครับแหนบสไลด์ครับอย่างนี้นี่คือรถนอก รถนอกส่วนใหญ่มาเนี่ยเป็นแหนบสไลด์หมดเลย ถ้าบ้านเราเนี่ยเป็นตรงเตง แต่หรือว่ารถนอกที่เป็นแหนบตรงเตงอาจจะมีอยู่ก็ได้ไม่มั่นใจอันนี้ บางคนซุ้มล้อเลสนะครับ ดำ บันท้ายครับ บันท้ายก็จะเป็นไฟงี้อันนี้ไม่มั่นใจว่าไฟแบบ งาน
งาน งานไทยนี่แหละแต่มันส่งญี่ปุ่น
อ๋อ
พวกพีซีวายเพราะว่าเฮง
อืม มีอยู่นะ มีอยู่ แต่ว่าสวยนะไฟงี้สวยดี ข้างในกระบะก็ประมาณนี้ทุกคน โอ้แวบเลยนะ รู้สึกว่าขึ้นกระบะใหม่ อันนี้ก็จะมีอะไรเนี่ยรังเครื่องมืออืม รังเครื่องมือเลสแล้วก็อันนี้จะเป็น detail ในกระบะนะครับ เอ้ย detail ข้างกระบะอ่าเสาหน้าเสาหลังก็จะเลี่ยมเลสอย่างนี้ เลสลายหนัง ชายน้ำครับเลสตอกลาย
กระบะเต่าสองลูก
อืม แล้วก็อันนี้นี่จะมีตะแกรงในด้วย โอ้โหคือกระบะทรงนี้นี่น่าวิ่งข้าวมากเลยนะ โหวิ่งข้าวนี่คือสวยจริงๆคันนี้ ทรงมันได้ครับผมชอบทรงเนี้ย
วิ่งมันรถวิ่งคุยของเขา
อืม
กัน
ใหญ่สักคันหนึ่งอะถ้าเป็นผมนะผมจะลงอันนี้เครื่อง แปด อี แปด อี ลายคางเต็มเลย <laughs> มโนครับมโนครับฝันฝันไว้ก่อน
ตื่นลุกตื่น
อนาคตเผื่อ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 ได้จริง
โอ้ อ๋อนี่เป็นฝาท้ายฝาท้ายเหมือนกัน
วางฝาท้ายนะ
เปิดท้ายเปิดท้ายวิ่งได้มีรางรถไฟ
อืม
เออมีคาร์บอน
ถังน้ำมัน ถังน้ำมันแบบญี่ปุ่น ฮีโน่ เอช โอ เจ็ด ดี นี่ครับ ญี่ปุ่นชัดเลย เดี๋ยวผมจะพาชมเครื่อง นี่ เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าครับ มันอ่านว่า H นะ H ไม่ใช่ H นะ H H O เจ็ด ดี
อืม
เครื่อง เอ็น เอ
ภายในคาร์บอนลอยน้ำ
ดูฝั่ง นี่ฝั่งไอเสีย อ่า นี่ไหมเครื่อง เอ็น เอ
ฟ้า
ภายในครับผม โอ้จอไฟฟ้าด้วย
เออยกไฟฟ้าหมดสองข้าง
นี่หัวนอกของแท้แน่นอน อู้ นี่นี่นี่ คันนี้คือแบบว่าเขาทำคลีนมากเลยนะ เนี่ย หนัง วี พี ก็ คุ้มใหม่นะ
หนังหนังอะไรเขาหลามตัดเป็นพรมตัดมา
อื ม
วาง
มาขอขึ้นนะ ขอขึ้นดูบนเลย
อ๋อวิทยุไปซ่อนอยู่นู่น
ข้างบน
ไฟเฟยมาจากญี่ปุ่นเลยอะไร
อันนี้ก็ เนี่ยครับ คอนโซล คอนโซลก็หุ้มหนังใหม่นะ เนี่ย พื้นเพื้นหุ้มหนังใหม่หมดเลย
นี่ก็เอาไปลอยน้ำ
คาร์บอนลอยน้ำนะ
อืมฟิล์มลอยน้ำคาร์บอนลอยน้ำพวงมาลัยหุ้มใหม่
ลายคาร์บอน อืมลายคาร์บอน เออเงี้ยสวย clean ดิ ชอบ เนี่ย ขอบ เออเออนี่นี่นะขอบพวงมาลัยก็ หุ้มคาร์บอน
ครอบคอ
อืม อันนี้เครื่องเสียงก็อยู่บนนะครับ พวกตระกูลไฮเทค ลำบากนะ ความจริงเขาน่าจะแบบผลิตลงมาแบบ คอนโซลน่าจะใช้สะดวกกว่า
สมัยก่อนมันยังไม่มี
อืม เอ๊ะมันมีที่แรกนะ มีงี้มันเลย
ไม่ว่ายุคก่อนมันยังไม่มีคอนโซลล่างแบบว่าไม่เน้นอะไรมาก
อ๋อ แต่ล็อกกี้มีพวกอีซูมีล็อกกี้บ้าง อันนี้ก็เครื่องเสียง
บิยุ Made in China
พื้นครับ เออเนี่ย เออคันนี้ถูกใจจริงๆเว้ย ถูกใจมากๆเลยอ่ะ นี่ไหม รุ่นเก่าครับ แต่ว่าเขาเก็บงานได้แบบแวบมากอะ ยกขวดที่ไหมชมเครื่องนะ ติดเครื่องหน่อยไหมวะ ว้ายกุญแจไม่มี กุญแจไม่มีครับ ก็เลยอดกันไป ยกขวดเก่งดูดีกว่า อยากชมเครื่อง จบได้ปะ
ต้องสับนี้ก่อน
อยากปะ
โอ้โหเนี่ยเพจญี่ปุ่น
เออ ได้อยู่ไหม ขึ้นไหม หนักนะ
เอาเรื่อง
อู้
อือหือเดี๋ยวไอ้นี่มันคลายยัง อ่ะลองยกเลย
หนักอะ
โห
ต้องยกอะไม่ต้อง
ไม่กระดิกเลย
ไม่ต้องยกแล้วครับหนักเกิน <laughs> เดี๋ยวนะ อ่ะเก็บที่เดิม อืม โอ้ยหนักทุกคน ไม่ต้องชมละ <laughs> ก็ห้องเครื่องก็ตามที่เห็นนะครับว่า H O J D หน้าตาเป็นยังไงก็หลายคนน่าจะพอเห็นกันอยู่ เอาจริงคันนี้เนี่ยก็ยังเก็บงานไม่หมดนะครับก็เหลือ เหลือเอ่อครอบดุมนะครับเหลือไฟนิดหน่อย ก็เสร็จละ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากผลงานอู่ช่างดอนบ้านโป่งไว้ด้วยนะ ก็ ติดต่อติดตามหรือติดต่อได้ทางเพจ อู่ช่างดอนบ้านโป่งเลยตามนี้นะครับ เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ